สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Chua Mong Bin by Aor EP 1นะคะวันนี้นะคะก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ1ตัวนะคะนั่นก็คือแอ็ปซ่า 80 นะคะแอ็ปซ่า 80 เป็นผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะคะ วันนี้เนี่ยอ้อก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังเพราะมีหลายๆคนนะคะเวลาพบปะเจอหน้ากันเนี่ยก็จะมาถามไถ่ในเรื่องของการใช้แอ็ปซ่า 80 นะคะซึ่ง ความเข้าใจหรือว่าหลายๆคนนะคะรู้จักแอ็ปซ่า 80 เนี่ยแค่เพียงว่า เป็นสารจับใบนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของเขาเนี่ยก็คือสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ เสริมประสิทธิภาพในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสริม ปุ๋ยยานะคะให้เขาเนี่ยสามารถออกฤทธิ์เต็มประสิทธิภาพของสารชนิดนั้นได้นะคะ แล้วแอ็ปซ่า 80 เนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะหน้าที่ของแอ็ปซ่า 80 คือ 1 นะคะช่วยปรับสภาพน้ำนะคะให้มีความเป็นกลางเหมาะสมต่อการผสมปุ๋ยและยานะคะอันที่2นะคะ ช่วยในเรื่องของ นำพานะคะพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆหรือว่าชีวภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเข้าสู่พืชได้เร็วขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น ปากใบหรือลำต้นนะคะ แล้วอันที่3นะคะแอ็ปซ่า 80 เนี่ย ช่วย เก็บกักความชุ่มชื้นในดินได้นะคะเพราะว่าแอ็ปซ่า 80 คือเราสามารถพ่นลงดินได้ด้วยนะคะจากประสบการณ์พ่นลงดินเนี่ยคือเก็บกักความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะแล้วเป็นสารที่สามารถย่อยสลายได้ตามชีวภาพนะคะโห เนี่ยเห็นไหมคะมันเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแต่สามารถย่อยสลายได้ตาม ธรรมชาติเลยนะคะไม่ตกค้างนะคะเนาะและก็มักจะมีคำถาม นะคะ อยู่เสมอว่า เวลาที่เราพ่นปุ๋ยพ่นยาหรือพ่นสารอะไรต่างๆเนี่ยทำไมไม่ได้ผลเหมือนกับ ที่เขาระบุไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายสาเหตุมีหลายกรณีนะคะอันนี้เราก็ต้องไปดูกันอีกทีนะคะแต่ว่าวันนี้อ้อยังไม่ได้ลงลึกถึงตรงนั้นนะคะวันนี้จะมาคุยแค่ว่าเรื่องของแอ็ปซ่า 80 แต่คำถามหนึ่งที่เคยเจอ คือ เคมีภัณฑ์ที่เป็นผงนะคะ จะไม่ค่อยละลายกับน้ำนะมันจะไม่ค่อยละลายกับน้ำนะคะแล้วก็ที่เป็นน้ำมันนะคะก็ไม่ค่อยผสมกับน้ำแล้วมันก็ไม่เข้ากันเพราะว่าน้ำกับน้ำมันมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะว่าเคมีภัณฑ์บางตัวเนี่ยจะมีทั้งเป็นผงเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำมันนะคะอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างของเคมีภัณฑ์ที่มีอยู่ทั่วไปนะคะแล้วก็ วันนี้อ้อก็เลยจะเอามา สาธิตนะคะ มีการสาธิตให้ดูเล็กน้อยนะคะ ถึงการที่แอ็ปซ่า 80 เนี่ยช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการผสมนะคะ การผสมปุ๋ยผสมยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาผงหรือว่ายาที่เป็นน้ำมันนะคะ ให้เข้ากันกับน้ำแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันได้ดี วันนี้นะคะก็มาดูเป็นการสาธิตนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตกันเลยค่ะ
จะ เริ่มมาสาธิตจากการใช้ผงแป้งนะคะ แทนตัวที่เป็นยาที่เป็นผงนะคะ อันนี้ชอบมีปัญหากันเยอะก็คือมันไม่ค่อยละลายกับน้ำนะคะ สังเกตได้ว่าตัวที่แก้วที่เราใส่น้ำเปล่านะคะ เทแป้งลงไปเนี่ยมันยังเกาะอยู่ข้างบนนะคะ ไม่มีการละลายใดๆ เดี๋ยวเราลองคนดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ในขณะที่เราก็กำลังคนไปนะคะ ตัวของผงแป้งเนี่ยมันก็ยังคงจับกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แตกตัวละลายไปกับน้ำนะคะ จะคนไปแค่ไหนมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราให้ดูด้านบนนะคะว่ามันก็ยังจะเป็นก้อนแป้งอยู่นะคะ แล้วก็มีเป็นผงแป้งเนี่ยลอยอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็พอมันเป็นผงแบบนี้มันไม่ละลายนะคะ เวลาที่เราไปพ่นสารอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยซึมเข้าใบพืชนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพของยาที่เราพ่นไปเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลนะคะ เพราะว่ามันก็ชอบติดอยู่ข้างขวดนะคะ วันนี้มันก็จะมียาบางตัวที่เป็นน้ำมันนะคะ ก็ลองเทสเอาน้ำมันเนี่ยมาเทลงดูนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันก็แยกชั้นกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ โดยเฉพาะมาจับกับพวกที่เป็นผงเนี่ยคือไม่สามารถที่จะแตกตัวละลายเข้ากับน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนให้ดูนะคะ พอคนเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำมันเนี่ยไปเกาะกับแป้ง เสร็จแล้วมันไม่ละลายกับน้ำมันก็จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยข้างหน้านี้มันก็จะโรยแบบเหมือนคล้ายๆวุ้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรากินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของกินเนาะ แต่มันเหมือนวุ้นเฉยๆนะคะ เนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไหนเราลองคนดูอีกสักรอบสิเพื่อทิ้งไว้สักพักแล้วมันจะเป็นยังไง พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบตะกอนจับกันเป็นก้อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่นะคะ ที่เกษตรกรเจอกันในการใช้ยาร่วมกันนะคะ ซึ่งบางทีเป็นยาผงกับยา ที่เป็นน้ำมันนะคะ ส่วนอีกแก้วหนึ่งนะคะ จะใส่เป็นตัวแอปซ่านะคะ ในการปรับสภาพน้ำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่าเราจะใส่แอปซ่าเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็เทแอปซ่าลงไปในแก้วได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่า เราเทแอปซ่าลงไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาคนเหมือนกับเวลาที่เราจะผสมปุ๋ยผสมยาทั่วไปนะคะเราเทไปเสร็จเนี่ยเราก็คนซะก่อนนะคะพอคนเสร็จเหมือนเดิมเราก็เทสกับตัวแป้งนะคะ พอเราเทแป้งตรงนี้ลงไปเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นนะคะว่า ตัวแป้งเนี่ยจะมีการละลายตัวนะคะแล้วก็ เริ่มที่จะทำปฏิกิริยากับแอปซ่าที่มีอยู่แล้วก็ละลายตัว สังเกตที่น้ำนะคะตรงแก้วที่เราใส่แอปซ่าลงไปนะคะว่า <coughs> สีเริ่มจะเปลี่ยน ในลองคนดูสักหน่อย พอคนเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้ น้ำของเรานะคะสีเริ่มเปลี่ยนเป็นน้ำแป้งมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าแป้งเนี่ยละลายไปแล้วนะคะในแก้วที่เราใส่แอปซ่าลงไปนะคะ เนี่ยยิ่งเราคนเนี่ยเราก็ยิ่งจะเห็นเรื่อยๆเหมือนกับเวลาที่เรา จะพ่นปุ๋ยพ่นยาเนี่ยเราก็ต้องมีการคนนะคะเพื่อให้ยาเนี่ยมันแตกตัวใช่ไหมคะ พอคนไปเสร็จปุ๊บ ด้านบนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเทสกับการใส่น้ำมันเหมือนกันนะคะในกรณีที่เราเนี่ยผสมสารที่เป็นตัวน้ำมัน พอเราเทน้ำมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะก็จะเป็นการแตกตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะคะก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำการคนนะคะคนอีกทีนะคะเพื่อให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันนะคะ เราก็คนไปจะสังเกตเห็นว่า น้ำมันกับตัวผงแป้งที่เราใส่ไปเนี่ยไม่มีการจับตัวกันเป็นตะกอนนะคะไม่ได้จับกันเป็นก้อนแต่ว่าละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะฉะนั้นเวลาที่เราใส่แอปซ่า80เนี่ยลงไปเนี่ยมันจะทำให้สารเคมีนะคะพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆเนี่ยผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้ดี เวลาที่เราพ่นเนี่ยก็จะทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีนะคะกลับมาคนตัวนี้อีกนิดนึงก็ยังเป็น ตะกอนเป็นก้อนเหมือนโฟมเลยนะคะรอบนี้เนาะเราก็ลองคนดูเนี่ย ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะดังนั้นนะคะการใช้แอปซ่าเนี่ยก็คือเป็นทางออกที่ดีทีเดียวค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะได้ดูสาธิตไปแล้วนะคะน่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าปัญหาที่เราเคยพบเคยเจอเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยตัวแอปซ่า 80 นะคะและท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้รับฟังข้อมูลดีๆใน Chua Mong Bin EP ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ